สวัสดีครับ เช้าวันนี้นะครับ ผมก็มีภารกิจนะครับออก เดินทางไป ให้บริการลับมีดกับลูกค้านะครับ หลายรายนะครับวันนี้นะครับที่ตลาดอำเภอปราสาทนะครับ ติดตามชมกันได้นะครับวันนี้นะครับ กับคลิปบริการลับมีดโดยช่างมืออาชีพครับ นี้ก็เป็นร้านเจ้าประจำนะครับที่ ช่างลับมีดนะครับ อย่างผมมาให้บริการอย่างสม่ำเสมอนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ มาให้บริการกับลูกค้า ท่านนี้อีกครั้งหนึ่งร้าน ลาบยายศรีนะครับอำเภอปราสาท นะครับเป็นร้านที่ขายดีมากๆนะครับ มีดนะครับที่นำมาลับนะครับเป็นมีดที่เอ่อ ทำครัวนะครับมีดสแตนเลสนะครับแล้วก็เป็นมีดอิโต้นะครับ ใช้นะครับในครัวนะครับ ประกอบอาหารนะครับให้กับลูกค้านะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะครับสำหรับ การลับมีดนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็มี ทั้งนะครับน้ำยาสันไลนะครับหินลับมีดนะครับแล้วก็ ตัว แท่นนะครับซึ่งต้นแบบนะครับมาจากคุณพ่อนะครับ ท่านได้เคย ทำมาไว้นะครับแล้วก็ ทำให้ผมได้ทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็เป็นช่วงวันว่างนะครับวันว่างนะครับจากการขายน้ำส้มก็จะเดินสายลับมีดนะครับเป็นประจำนะครับ เรามาดูกันนะครับลับไปเรื่อยๆครับสลับหน้าข้างนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับสลับไปสลับมานะครับ ยกสิบห้าองศานะครับเท่ากับหลังเล็บนะครับแล้วเราก็ เดินหน้าตลอดนะครับกดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ กดไปแรงๆนะฮะไม่ต้องกลัวมีดพังนะครับ กดไปแรงๆเพื่อให้ได้ใบหน้าใบคมนะครับเล็งใบคมให้ดีนะครับดูว่ามันถึงหรือยังนะครับหน้าใบคมนะครับเมื่อ ได้แล้วนะครับ เราจะเห็นนะครับหน้าเกสรนะครับตอนนี้นะครับผมกำลังปรับหน้าใบนะครับให้ได้นะครับ ความคมนะครับเสมอกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับ อืมตอนนี้ได้แล้วนะครับ หน้าใบคมนะครับจากฝั่งหยาบนะครับ อืมได้แล้วนะครับ ปรับนิดนึงนะฮะ ปรับให้มัน เอ่อ คมกริบกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นมีดสำหรับหั่นสลับสำหรับเอ่อ ฟัน สับนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ได้ใบคมแล้วนะครับ ต่อไปเราก็สลับหินนะครับจากฝั่งหยาบมาเป็นฝั่งละเอียดนะครับ อ่า เล่นหน้าละเอียดนะครับยก เท่ากับสิบห้าองศาเดินหน้าตลอดนะครับ สลับไปสลับมานะครับ จนกว่าที่เกสรหน้ามีดจะขาดออกจากกันนะครับอ่า จะสังเกตได้ว่าผมพยายามมองอยู่เรื่อยๆนะครับ อืม ตอนนี้ใกล้ได้แล้วนะครับใกล้ได้ความคมแล้วนะครับ คมเริ่มมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ปรับใบคมนะครับตั้งใบคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความละเอียดนะครับให้ได้นะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ นะครับ รับไปเรื่อยๆครับ รับไปเรื่อยๆจนกว่าหน้าเกสรหน้ามีดจะขาดออกจากกันนะครับ ตอนนี้ก็ปัดคมแล้วนะครับปัดคมนะครับเก็บคมนะครับ เขาเรียกว่าเก็บคมนะครับขั้นตอนเก็บคมนะครับต้องระวังให้มากๆนะฮะเพราะตอนนี้นะครับมีดได้คมมากๆนะฮะต้องปัดคมนะครับเล่นน้ำปัดคมเล่นน้ำนะครับ ภาษาเขมรเขาเรียกว่า ลิงมุกดิ คุณพ่อสอนเอาไว้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เท่ากับ ความคมนะครับระดับ มีดโกนแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาเล่นด้วยหินละเอียดนะครับ มันปูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเพื่อให้ เกศเศษนะครับ หน้ามีดนะครับ ขาดนะครับ อืมลองดูนะครับ ตอนนี้นะครับได้แล้วนะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ อืม ดูสิครับ ความคมนะครับ ลองสัมผัสดูนะครับ ว่ามันได้หรือยังนะครับ ส่องดูนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ปัดใบคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามันยังมีเศษอยู่นะครับ เศษ เราอันนี้นะครับหินมันปูนะครับ เป็นหินชนิดละเอียดนะครับ ถ้าเทียบก็ประมาณเอ่อหนึ่ง หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นกริดนะครับ ความคมระดับนี้ก็คือ แค่วางก็ขาดแล้วนะครับ ปัดคมแล้วนะครับ ปัดคมแล้วนะครับ ปัดคมรอดูนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะฮะ ตัดชิบ นี่ร่วงปั๊บ ลาแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ